โครงการ Design Hero The New Normal เป็นความร่วมมือระหว่างสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับบริษัท Art4D เครือข่ายศิลปิน นักวิชาชีพ นักการศึกษาทางด้านออกแบบ สถาบันการศึกษาต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีความประสงค์ที่อยากจะเห็น พลังของเยาวชน พลังของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการที่จะสร้างเสริมสุขภาพผ่านการออกแบบ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ในรอบปีที่ผ่านมาภายใต้สถานการณ์โควิด New Normal เราก็เลยอยากจะเห็นพลังของความสร้างสรรค์นี้นะครับที่จะเกิดขึ้น จากผลงานประสบการณ์ ที่นักศึกษา เยาวชนทุกกลุ่ม นะครับมีพลังความคิดสร้างสรรค์ ทางด้านการออกแบบ ในด้านต่างๆ
ลำดับต่อไปนะคะ คงจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย กับการประกาศผลว่าทีมไหนจะได้รับรางวัลอะไร จะเป็นการประกาศผลรางวัลนะคะ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ ทีมหิ่งห้อยน้อย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุนารีครับ
ฉันชื่อไมมิ้น เป็นหัวหน้าห้องม.3/5 ส่วนหมอนั่นชื่อกล้า เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน ก็ ตอนนี้สถานการณ์โลกยังน่าเป็นห่วงอยู่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เพื่อให้เข้าวิถี New Normal แม้ประเทศไทยไม่ได้มีตัวเลข
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ ทีม The 19 Divox วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีมมาลอมตอมจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอสเบกสะพานใหม่ครับ ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ก็จะได้ โล่พระราชทานเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัลนะครับผม
ขอแสดงความยินดีต่อน้องๆเยาวชนทุกท่านนะคะ และขอเสียงปรบมือจากห้องส่งให้แก่น้องๆทุกๆท่านอีกครั้งค่ะ
จุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้ก็คือผมต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของคนครับว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยสวมหน้ากากกันทั้งที่มีโรคโควิด-19 หรือว่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ครับ พวกเราต้องการที่จะ บอกคนว่าเฮ้ยอันตรายของมันเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงเป็นยังไงบ้างมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ฝากติดตามผลงานของบ้านปอของพวกเราด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ชื่อว่าเซอร์เรียวเหมือนกันครับผม
ต้องบอกก่อนว่าผลงานของเราจะเป็นบอร์ดเกมเนาะก็จุดเริ่มต้นก็ จะเริ่มจากมันเป็นจริงๆแล้วพวกเราสามคนก็ชื่นชอบที่จะแบบชอบความสนุกเนาะแล้วก็แบบอะไรมันแปลกใหม่จริงๆ การที่เราเลือกที่จะทำบอร์ดเกมมาเนี่ยก็เหมือนกับว่า พูดตรงๆก็คือเราก็ไม่ค่อยชอบเรื่องวิดีโอเท่าไหร่หรืออะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแบบทั่วไปเกินไปผมมองว่าการที่คิดที่เราจะทำเป็นบอร์ดเกมเนี่ย มันเหมือนเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูแล้วก็มัน ไม่เคยมีคนทำเพราะว่าบอร์ดเกมค่อนข้างจะ แปลความหมายออกมาได้ยากแต่ว่าก็เข้าถึงคนได้ง่ายครับ
จุดเริ่มต้นนะครับต้องเริ่มก่อนเลยว่าเหตุผลที่ อยากจะผลิตงานชิ้นนี้เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องของในช่วงปี 2019 นะครับ 2020 เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ระบาดโควิดใหม่ๆในยุคตอนนั้นน่ะการปรับตัวของคนนะครับของเด็กๆโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยมันยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเด็กแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การแข่งขันการดำเนินการต่างๆเนี่ยที่ถูกยกเลิกไปทำให้แบบเด็กรู้สึกแย่นะครับกับการที่ต้องปรับตัวและผมก็สร้างสื่อตัวนี้เป็นรูปแบบแอนิเมชันให้มันเข้าใจง่ายแล้วก็ให้อธิบายถึงความจำเป็นเหตุผลของการปรับตัวครับ